เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับรายการ GASLOT ครับผมตอนนี้คุณอยู่ใน map Ro-Slayer นั่นเองครับผมอ่าพูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ใน map อ่าอะไร Roblox ฉลอง ฉลองเลยฉลองโอ้ยลิ้นพันฉลองซีซั่นที่เจ็ดมั้งครับเนี่ยเออน่าจะเจ็ดปีแล้วมั้งที่เปิดมามั้งมั้งนะโอเคนะโอเคซึ่งผมก็ช่วยอุดหนุนครับผมอาการกุศลไปเล็กน้อยผมก็คืออันนี้ผมเป็นผ้าพันคอสีอันนี้ประมาณหกสิบ Robux นั่นเองครับผมอ่าซึ่งมันเข้ากับโทนผมพอดีไงผมใส่โทนฟ้าพอดีไงเออเดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปดูแล้วกันว่ามันมีอะไรกันบ้างก่อนที่จะเข้าไปเล่นใน Roblox Slayer นั่นเอง Ro-Slayer นั่นเองครับผมอ่าก็จะมีเขาเรียกว่าให้เก็บโอ้โหเยอะแยะมากมายนั่นเองครับผมอ่าแล้วก็มีของฟรีด้วยนะใครอยากได้ของฟรีก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันมันมีของฟรีอยู่ประมาณสอง สองชิ้นนั่นเองครับผมอ่าโอเคซึ่งผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันมาหนึ่งสองสามปึ้งปึ้งโอเคสุดยอดครับผมอ่า เฮ้ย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 มีการเต้นด้วยว่ะโอ้โหเสร็จติ่งกระดิ่งแมวก็ผมอ่า อู้อู้อุ้ย โอ้โหอะไรวะเต้นท่าอะไรวะเนี่ย <laughs> มันเต้นท่าอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับไมค์แป๊บนึงโอเคมาก็มันเป็นเป็นเหมือนกับสวนสนุกอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้ดูเอาเอาเอาสามารถว่ายน้ำได้ด้วยเว้ย <laughs> โอเคเฮ้ยเฮ้ยหนุกจังวะอันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดดได้อุ้ยอุ้ยอันนี้คืออะไรโอ้โหอ๋อมันเป็นแบบอ่ากระโดดเก็บเหรียญนั่นเองครับผมอ่านี่นี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญซึ่งเอาเหรียญไปทำอะไรไม่รู้นะทุกคนอันนี้ผมเข้ามาให้ดูเฉยเฮ้ยเอ้าอันนี้ขี่สามารถขี่ได้ด้วยครับผมอ่ามันเหมือนกับเป็นสวนสนุกฉลองเนี่ยแหละฉลองฉลองเจ็ดปีไงเออทุกคนแต่แต่มันดูแบบมันอลังการงานสร้างมากเลยครับผมอ่าทุกคนนี่โอ้โหสมกับเป็นเขาหรือว่า จี เอ็ม หรือว่าอะไรไม่รู้ของของ Roblox นี่แหละเป็นคนสร้างขึ้นมานั่นเองครับผมอ่าแล้วเก็บเอาไปทำอะไรวะเหรียญเหรียญทองเนี่ยแต่ผมว่ามันสวยดีนะครับผมอ่าดูดิอ๋อนี่มีเวลามีเวลานับถอยหลังด้วยสิบสองชั่วโมงในการอยู่ที่นี่นั่นเองครับผมอ่ามันอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วผมเพิ่งเข้ามาไงทุกคนโอเคเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> โอเคเอ้ยมีดีเจด้วยมีดีเจช้อปปิ้งเอ้ามีมีเขียนว่า shop อ่ะ โอเคว้าวนี่สามารถซื้อได้ด้วยครับผมอ่า โอ้สามร้อยเนี่ยกูว่าแล้วนี่ไง อันนี้สองร้อย สองร้อยอันนี้สามร้อยอันนี้ห้าร้อยซื้อห้าร้อยสิครับรออะไรล่ะครับใช้ยังไงวะเนี่ยกดกดกดใช่ใช่กดปั๊บปั๊บ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> แป๊บนึง เฮ้ยกดสองครั้งอ่ะเนี่ย เอ้าไม่กดไม่ได้นี่ไงกดได้แล้ว ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคนเฮ้ยนี่ไงเจอแมวแล้วนี่ไงอันนี้แมวผมทุกคนแมวผมบั๊กด้วยติดบั๊กแมวกูติดบั๊ก <laughs> แมวกูติดบั๊กทุกคนโอเคเรามาส่ง quest กันเลยครับผมอ่ะได้สี่ร้อยห้าสิบเลยครับผมอ่ะ เยอะชิบหายเลยโอเค เดี๋ยวเราลองมาซื้อผมว่า อยู่ไหนวะร้านซื้ออยู่ไหนอะ shop อยู่ไหนดีเจดีเจอยู่ไหนดีเจเจอแล้วดีเจอยู่ตรงนั้นครับผมอ่ะ นี่ดีเจดีเจ โอเคกดตัว F ว้าวมีของให้ซื้อเยอะแยะมากมายครับผมอ่ะ ผมจะซื้อซื้อไหนดีวะ ซื้อ หมวกแล้วกันอยากได้หมวก อันนี้เอาของแพงไว้ก่อนปะเออเอาของเอาของแพงไว้ก่อน แล้วก็ซื้อนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่โอ้โหอย่างเท่ครับผมอ่าอย่างเท่เลย ตรงไหนวะ ดูดิอะไรวะเนี่ย <laughs> กูไม่น่าซื้ออันนี้มาเลยมันแสกกลางอะมันแสกกลางหัวเหมือนกับหงอนไก่อะทุกคนตัวผมเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะวงญี่ปุ่นนะเออวงญี่ปุ่นวงล็อกญี่ปุ่นนะ นี่โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลยครับผมอ่ะโอเค ประมาณนี้ผมสำหรับ map นี้นั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในต่อกันใน Ro-Slayer กันเลยครับผมอ่ะโอเคผมกลับกันมาต่อใน Ro-Slayer นั่นเองครับผมอ่ะหลังจากที่เราไปเล่นในเขาเรียกว่าฉลองเจ็ดปีนั่นเองครับผมอ่ะโอ้โหสนุกชิบหายเลยครับผมอ่ะก็คือมีแต่ความสนุกสนานนะผมแสงสีเสียงโอ้โหมาเต็มก็เราเรามาต่อกันใน Ro-Slayer กันเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรากดเข้าไปกันเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมผมจะมาเขาเรียกว่ามาสอนวิธีการเป็นเขาเรียกว่าอ่านักล่าอสูรแบบเต็มตัวเลยแล้วกันในการทำ quest ตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่เวลแรกก็คือว่าเราต้องทำอะไรนั่นเองครับผมอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โค้ดครับผมอ่ามีโค้ดใหม่อีกแล้วนั่นเองผมก็คือโค้ด สี่สิบ เค นั่นเองผมไลท์นั่นเองสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะนี่ผมก็คือผมใช้ไปแล้ว ซึ่งโค้ดนี้ผมจะได้ประมาณ spin ประมาณสาม spin แล้วก็ได้เยนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเยนนั่นเองครับผมอ่าเป็นธรรมเนียมของเราเหมือนเดิมครับผมเราก็คือเราต้องไปสุ่มนั่นเองครับผมอ่าเป็นการไปสุ่มดาบนั่นเองนี่เป็นดาบ นิจิรินนะผมอ่าสุ่มสีดาบเออเป็นการสุ่มสีดาบนั่นเองมาหนึ่งสองสามยังนะครับอ่าหนึ่งสองสาม อุ้ย สีฟ้า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหโอเคอยู่โอเคถือว่าโอเคอยู่นั่นเองครับผมอ่ะแต่ได้สีฟ้าอีกแล้วเข้ากับปานผมเลยนะเพราะว่าปานผมก็เป็นสีฟ้าเหมือนกันแต่ไม่เข้ากับหัวหัวผมสีม่วง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมมาดูว่าเพื่อนมีใครเล่นกันบ้างเนี่ยโอ้โหไม่มีคนเล่นเลยผมมาอัดประมาณช่วงเช้าไงตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆแล้วอ่ะเออก็ยังไม่มีน้องๆตื่นกันนะครับก็ลืมบอกไปว่ามีอัปเดตผมก็คือเมื่อวานนี้มีอัปเดตคือผมไม่ได้ลงคลิปไงเมื่อวานนี้ก็คือโอ้โหง่วงครับผมอยากนอนไม่ใช่อะไรหาวันพักบ้างครับผมอ่าก็คือนั่งดูอนิเมะทั้งวัน <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเขาเรียกว่ามาทำ quest ตั้งแต่เริ่มต้นเลยละกันนะครับจนเป็นเขาเรียกว่าอ่านักล่าอสูรนั่นเองครับผมอ่าก็คืออาจจะมีคนทำไปแล้วนั่นเองครับผมอ่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะโอเคเดี๋ยวผมมาทำให้ทุกคนดูเลยละกันมาเดี๋ยวตอนนี้ขอ map โหลดแป๊บนึง map โหลดช้าทุกคนเดี๋ยวจะพาไปสุ่มเสื้อกันด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะแต่ตังค์ผมมีไม่พออ่ะทุกคนไปสุ่มไม่ได้แล้ว <laughs> โอเคอ่าตอนแรกครับผมทุกคนต้องเกิดมาในเมืองฮิโนเอะนั่นเองครับผมอ่าโอเคอันนี้เป็นเมืองฮานาดะเป็นเมืองทำ quest ที่สองนั่นเองเดี๋ยวเราไปเมืองเมืองแรกครับผมก็คือถ้าใครเกิดเมืองฮานาดะครับผมอ่าข้ามมาในเมืองแล้วก็ไปเมืองฮิโนเอะอยู่ตรงนั้นนั่นเองเมืองฮิโนเอะจุดสังเกตง่ายๆก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกดอกฟูจินั่นเองครับผมอ่าซึ่งตอนนี้ผมเวลสี่สิบหกแล้วเพราะว่าไม่ได้ฟาร์มผมฟาร์มแต่ช่วงแรกตอนนี้ก็ขี้เกียจฟาร์ม <laughs> อันนี้ผมไปฟาร์มมันอยู่ไงฟาร์ม Demon Slayer อยู่เออ เพราะว่า อือหือร้ายกาจมากสเลเยอร์ปานตะวันเย็ดเป็ดต้องเขาเรียกว่าต้องฆ่าอะไรไม่รู้โอเคต้องฆ่าเขาเรียกว่า demon อย่างเยอะเลยผมอ่ะถึงจะได้มาอันนี้ผมว่าผมกระโดดรอไว้ก่อน เมื่อกี้นี่มันจะฆ่าผมผมอ่ะผมดูได้เลยดูออกเลยเมื่อกี้เนี่ยผมดูออกเลยวีนจะฆ่ากูเฉยเลยวีนจากนั้นผมอ่ะผมแนะนำให้เขาเรียกว่าทุกคนตีลมก่อนนะครับผมอ่ะตีลมไปเรื่อยๆผมอ่ะจนถึงเวลถึงสิบถึงสิบห้านั่นเองครับผมอ่ะเราก็จะมารับ quest ที่คุณอะไรคุณอะไรสักอย่างอ่ะเออทุกคนเมื่อรับเสร็จแล้วเราจะไปหาอากินั่นเองผมอากิก็จะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาอากิครับผมอ่ะเมื่อรับ quest กับอากิเสร็จก็ผมอ่าเราก็จะอากิก็จะให้ไปหาตุ๊กตาของเขานั่นเองครับผมอ่าเราก็จะไปหาตุ๊กตาแต่ระวังนิดนึงก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าอาสูรสองตัวนั่นเองครับผมมาเดี๋ยวผมจะจัดการให้ดูแล้วกันโจโจโจจังโอ้โหสุดยอดโอ้โหโอ้โหดูดิผมฟันแบบมือเปล่าก็ได้อะครับผมอ่าเอ้ยมือเปล่า <laughs> มือเปล่า มือเปล่าฟันไม่ได้นะซึ่งตุ๊กตาของเขาจะอยู่ตรงนี้นั่นเองครับผมอ่าเห็นไหมโอเคเมื่อเรารับเสร็จปุ๊บเราก็เดินไปหาอากิอีกรอบนึงเมื่อไปส่ง quest กับอากิเสร็จแล้วอากิบอกว่าให้ไปหาพี่ชายของเขาหน่อยพี่ชายของเขาหายตัวไปเราก็เดินมาทางนี้เลยนะครับผมอ่าเดินมาทางนี้ปุ๊บมันจะอยู่ใกล้ๆปานสายฟ้าอยู่บนต้นไม้ตรงนู้นอ่ะเออ สักต้นอ่ะในนู้นเดินข้างบนน่ะแหละโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูผมอยู่บนนี้บนปานสายฟ้านะ โอเคซึ่งปานสายฟ้าก็อัปเดตมาอย่างโหดเลยครับผมอ่าก็คืออัปเดตท่าที่สามมาก็คือท่ากดตัว วี เมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็สู้กับพี่ชายของอากิอันนี้เป็นพี่ชายของอากินะครับผมอ่าเวลเจ็ดสิบสามก็แนะนำให้เขาเรียกว่าใช้ สูตรนิดนึงครับผมก็คือตีแล้วก็ตีแล้วก็หลบตีแล้วก็หลบนั่นเองครับผมอ่าเพราะมันมีจุดแดงๆให้อยู่แล้วทุกคนน่าจะหลบได้กันแล้วผมอ่าเดี๋ยวผมใช้ท่าปานวาลีเฮ้ยจ้าขบวนท่าเที่ยวอะไรไม่รู้ โจ้ กังหันน้ำอ้าวโหน็อกไปแล้ว ลาก่อย โอเคหลังจากนั้นเราไปส่ง quest กับอากิใช่ไหมเมื่อส่ง quest กับอากิเสร็จแล้วเราก็รับ quest กับอากิไปเลยนะครับผมอาอากิบอกว่าให้เราไปหาคนที่ชื่อว่า master อะไรสักอย่างเราก็ข้ามสะพานไปเลยนั่นเองครับผมอ่าเราก็เดินมาประมาณช่วงนี้นั่นเองครับผมอ่านี่มันจะเป็นช่วงดอกฟูจิตรงนี้โอเคหลังจากนั้นเรามารับ quest กับมิส master นั่นเอง master เมื่อเรารับ quest กับ master เสร็จก็ผมอ่า master ก็จะให้ไปตีหินก็คือตรงนู้นนั่นเองครับผมอ่านี่นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม น่าจะเห็นกันเนาะ นี่เมื่อตีหินกับตรงนี้เสร็จก็ผมอ่าสามชิ้นสามครั้งนะสามครั้งเราก็จะมาส่ง quest กับ master master บอกว่าต่อไป master บอกว่าให้ไปสุ่มให้ไปสุ่มดาบนิจิรินนะผมอ่าซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำ quest อยู่ดาบนิจิรินนั่นเองแต่ผมลงไปสุ่มไปแล้วตังค์ไม่เหลือเลยตอนนี้เมื่อรับ quest กับนิจิรินเสร็จใช่ไหมก็เราก็สุ่ม quest ไปเลยสุ่มไปเลย นี่สุ่มดาบนิจิรินไป ก็คือมันคืออะไรดาบนิจิริน คือตรงนี้นั่นเองครับผมเป็นด้ามเป็นเขาเรียกว่าด้ามดาบกับปลายดาบกับตัวเนี้ยเออเนี่ยเห็นไหมทุกคนสุ่มข้างนอกมันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีดาบนั่นเอง แต่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นด้ามดาบนั่นเองครับผมอ่าเมื่อเราสุ่มเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็มาส่ง quest กับ master เลยครับผมอ่าเมื่อส่ง quest กับ master เสร็จเราก็รับ quest กับ master อีก master ก็จะบอกให้เราไปอ่าลง dungeon นั่นเองก็คือไปฆ่าบอสนั่นเองครับผมอ่าประมาณก็คือเราต้องจัดปาร์ตี้ประมาณ สาม คนขึ้นไปนั่นเองครับผมอ่าเมื่อเราจัดปาร์ตี้สามคนเสร็จใช่ไหมเราก็เขาเรียกว่าอ่าเราก็เข้าไปลุยกับบอสกันเลยครับผมอ่าโอเคเมื่อลุยกับบอสเสร็จใช่ไหมเราก็มาหาบอสมาหา master อีกรอบหนึ่งนั่นเองโอเคแล้วก็รับชุดรับอะไรเสร็จเรียบร้อยนั่นเองครับผมอ่าเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ทำให้ดูแล้วกันเพราะว่าผมต้องทีมงานผมยังไม่มาทุกคนน้องๆผมยังไม่มาเลยผมก็เลยเขาเรียกว่ายังยังไม่ทำแล้วกัน ส่วนผมรายละเอียดการเขาเรียกว่าการเลื่อนยศอย่างนี้เห็นไหมทุกคนยศมิซึโนโตะยศมิซึโนเอะหรือว่ายศอะไรอ่ะก็คือมันต้องฆ่าคนนั่นเองครับผมอ่ามันต้องฆ่าคนทุกคนไม่ต้องเขาเรียกว่าเกมนี้เป็นการฆ่าคนมันไม่ผิดอ่ะเออเข้าใจไหมมันเป็นการเก็บอ่ะครับควรระวังนิดนึงก็คือเขาเรียกว่ามันน่ารำคาญทุกคนกำลังฟาร์มอยู่ปุ๊บโอ้โหมาฆ่าโอ้โหจบเลยครับผมมาผมผมเจอบ่อยครับผมเวลาผมกำลังฟาร์มเนี่ยฟาร์ม Storm Demon เนี่ยกำลังเขาเรียกว่าเก็บปานอยู่ปุ๊บปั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 ๊บแม่งมาฆ่ากูไอเวน จบเลย <laughs> ผมเจอแก๊งเสื้อเหลืองบ่อยมากเลยผมมันมาเป็นกลุ่มอ่ะทุกคนไม่เสื้อเหลืองก็พวกใส่หน้ากากอ่ะก็กูเนี่ยแหละใส่หน้ากากก็ตอนนี้ผมกำลังจะเวลประมาณสี่สิบเจ็ดนั่นเองผมอ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับการเดี๋ยวเรียกว่ามาบอกวิธีการเป็นนักล่าอสูรแบบเต็มตัวให้ได้ชุดนั่นเองครับผมอ่ะก็มีประมาณนี้นั่นเองครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปไปไหนดีวะไม่รู้ว่าจะไปไหนเลย <laughs> อยากไปเก็บเวลอยู่นะทุกคนดูเดี๋ยวผมพาไปเก็บเวลปะเออมันยังเหลือเวลาเยอะมากเลยครับผมอ่าเดี๋ยวเราพาทุกคนไปตีบอทเก็บเวลแล้วกันนะครับ โอเค ตี Storm Demon ปะจะรอดไหมอีกกู เออพอดีไปเก็บตังค์ด้วยเผื่อเผื่อเผื่อได้ทำไงเผื่อได้ทำ quest เผื่อน้องๆมาพอดีไอผมก็ขอว่าตีลมไปเรื่อยครับผมมาเก็บค่านี้ไปเรื่อยจ้องจ้องจ้องใจจ้องใจ <laughs> Storm Demon อยู่ตรงไหนวะลืมอะลืมที่ Storm Demon แล้วกูจะอยู่ที่พื้นที่หินโอ้นี่ไงผมเวลเลื่อนแล้วอ่ะทุกคน เจ้าขบวนดาบที่เท่าไหร่ไม่รู้จอกระแสน้ำตัดวาลีกระหันกังเขนไม่ใช่กังหัน แล้วก็หมุนตัวจะปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย <laughs> น็อกเลยเวลหนึ่งเองอ่าอันนี้ผมเน้นอัพไปทางที่ control มากกว่านะทุกคน control ก็จะอัพพวกพลังเนี่ยเออเพราะว่าผมใช้เยอะผมใช้เยอะมากเลยผมจะเอาให้มันตันก่อนอย่า เฮือโอ้โดนโอ้ กังหันน้ำจอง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 ใจ อันนี้มันเวลตามันเวลน้อยอยู่นะครับ เฮ้ยน่าฆ่าจริงมากเลยเอาสิครับมาดิครับโอ้โหเวลสิบห้าเวน ดีจ้าเดี๋ยวแป๊บนึง ดีจ้า แมวต่ำนะ <laughs> น่ารักจังครับ <laughs> น่ารักจังครับ ไม่หยอดเล่น โอ้ยไม่เหยียบไม่ได้ด้วย จัง <laughs> แล้วมันดีมันดีงับมาจากไหนวะ เออปวดหัวเลยเอาไม่เงียบเลยเอาแม่งใครวะเนี่ย กวนตีนแน่คนนี้แม่งกวนตีนแน่ เดี๋ยวดิ ผมไม่รู้จักนะเนี่ยทุกคนดูดิมันจะตีผมอ่ะเวลน้อยจังเลย อะไรอ่ะเอ้ยแม่งเก็บไม่ได้ด้วยอยากเล่น อ่ะอยากเล่น เราอย่าไปสนใจเขาว่าผมมา จ้า กวนตีน เฮ้ยใครว่ามันกูไม่รู้จัก ไม่ใช่คนที่ผมทักเลยเมื่อกี้นะก็ประมาณนี้ผมจะผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยกันด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกรียนไปนิดหน่อยก็ขอประทานอภัยกันด้วยแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรครับผมอ่ะโอเคคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายบาย